โอ้บ้ากราบสวัสดีพี่น้องชาวบิงโกไฮโล ป๊อกเด้งและบาคาร่าทุกท่านนะผม วันนี้ ผมจะมาเล่นบาร์เซโลนาเฮ้ย บาเลนเจก้าเฮ้ยบาคาร่าเฮ้ยถูกแล้วเฮ้ยกูจะเฮ้ยทำไมวะเฮ้ย เข้าเว็บกันดีกว่านะครับผม พิมพ์เข้าเบราว์เซอร์เลยนะครับผมจะเล่นในโทรศัพท์นะ วันนี้ผมจะมาเล่นโดยใช้สูตรบาคาร่าในเว็บนี้นะ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสูตรมันไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือใคร ที่ดูไพ่ดูสถิติได้ก็ใช้ควบคู่ไปด้วยก็จะดีที่สุดนะครับ ผมจะเล่นให้ดูห้าครั้งนะ ในการใช้สูตรบาคาร่านะครับเว็บนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ เปิดแท็บขึ้นมานะฮะเปิดแท็บหน้าแรกขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปเลยครับสูตรบาคาร่า พอกดเข้าสูตรบาคาร่าแล้วนะ ก็จะมี แสดงขึ้นมา บนหน้าจอนะครับจะมีบอกว่าอัตราชนะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับของแต่ละโต๊ะแต่ละห้อง ให้เราเลือกเล่นดูนะครับอ่าพอเสร็จปุ๊บ เรากดแท็บมาหน้านี้ เราเลือกเล่น Sexy Baccarat ครับ กดเข้าไป เรามาดูสูตรครับ นี้เราจะเล่นห้องหนึ่งนะครับ โต๊ะที่หนึ่ง ก็อัตราชนะก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดคลิกเข้าไปดูนะครับอ่า ในข้างในก็จะบอกว่า ให้ ตานี้ให้ลงเงินให้ลง player หรือว่าลง banker นะฮะ แล้วก็จะมี status บอก สำหรับตานี้ห้องนี้นะครับอ่าเขาบอกว่าในสูตรเขาบอกว่าตานี้ยังไม่ต้องลงเงินนะครับ แล้วก็ กลับไปที่หน้า ของ ห้องนะ ห้องหนึ่งนะครับที่เรากดเข้าสูตรไว้กดเข้าไปห้อง หนึ่งครับ
Welcome to Baccarat.
อ๋อ สาวสวยเลยห้องหนึ่ง โอเคครับผมในสูตรบอกแล้วครับ
Start betting and win money.
ตานี้ บอกให้ลง player ครับเดี๋ยวเราจะมาลงตามสูตรกันนะ จัดไปห้าสิบล้าน ลง player ไปกด spin นะ
Ten seconds left.
จัดเข้าไปนับถอย หลังสิบวินาที
Chances wait for no one.
จะเข้าหรือว่าจะบอดนะจ๊ะ ลุ้นกัน
No more bets.
เล่นไปเรื่อยๆนะครับอย่าเครียดนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะ เรามาดูผล อ้าว มาแล้วห้าเว้ย อ้าว มาแล้ว เอ้ย ยังไง เอ๊ะ ยังไง ปุ๊บฟับ ปุ๊บฟับ รับโชคว่ะ
Banker has four.
อ้าว เข้าไปครับดอกนี้
Player has five.
โอ้โห ตาแรกเข้ามาครับ
Player wins.
หนึ่งศูนย์ เอาครับ เหมือนเดิมครับ กดเข้าไปดูสูตรครับ ตานี้เขาบอกว่า ยังไม่ต้องลง
Start betting.
เงิน ครับ
Good luck to you, honey.
อ่า เดี๋ยวเรา เรามาลองดูนะ อ่ะ ผมจะข้ามไปเร็วๆแล้วกันนะฮะ
Banker has five. Player has eight.
ใช่ไหม
Player wins.
โอเคครับ ตานี้เราสูตรบอกยังไม่ให้ลงนะครับ อ่ะ
Start betting and win big.
โอเคเดี๋ยวเราลองห้องอื่นดู อ่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งตานะครับ กดแบ็คครับ กดเข้าสูตรบาคาร่า เหมือนเดิมครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆเล่นไปครับผม อ่า เรามาเลือกห้องกันครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะลอง ห้องที่สองโต๊ะสองแล้วกัน อัตราชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองมาดูที่ว่าสูตรจะบอกยังไง อ่ะ กลับไปแท็บเดิมนะครับ ห้องสองนะฮะ เน้นย้ำเลยนะครับว่าเข้าสูตรห้องไหนต้องเข้าไปเล่นห้องนั้นนะครับ จะเข้าห้องหนึ่งแล้วไปใช้ สูตรห้องสองไม่ได้นะ
Welcome to Baccarat.
ไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตาหน้าจะเป็นยังไง โอเคครับ ตานี้สูตร บอกให้ player นะ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ให้ลง player นะครับ วางเดิมพันไปเลย เหมือนเดิมครับ เศรษฐีใจป้ำอย่างเรา ห้าสิบล้านลงเข้าไป กดเข้าไปมับเข้า
In ten seconds, the big win will be yours.
ให้ submit อ้าวอ้าว ปิดหน้าทำปิดตาทำไมเนี่ย อ้าวนับถอยหลัง เอาลุ้นไว้ฟุบฟับจะรับโชคดีไหม ลองมาดูกันครับ
No more bets.
ยังไงครับ ยังไง เอาว่ายังไง ว่ายังไงล่ะ น้องหน้ามนว่ายัง ไง โอ้ย
Banker has four. Player has two.
ดอกนี้โดนเข้าไปครับ
Banker wins.
ไม่เป็นไรครับ
Surprise, motherfucker.
อย่างที่บอกนะครับว่าสูตรมันไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ เท่ากันนะครับ ตาแรกเราได้มา ครับ ตานี้เราเสียไปไม่
Start betting.
เป็นไรครับ
Honey, if you win, please buy me a drink.
โอเคครับ ในสูตรบอกว่าให้ลง player เดี๋ยวผมจะลองลง player ตามสูตร
Ten seconds before the time to become rich.
จัดไปนะครับ submit กดเข้าไป มา
No more bets.
ดูซิว่าจะเป็นยังไง ดูสิ ดูสิ มับให้มับมา มา ฟิงฟัง ฟิงฟัง เอ
Banker has one.
้ ย โดนอีก แล้วนะ
Player has zero.
เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนห้อง
Banker wins.
ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าห้องสองนี้ที่เราเข้ากัน สูตรมันบอกอัตราชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างห้องแรกเราบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
Start betting.
ก็
You can check the road trend first.
ถูก ไปห้องนี้ไม่เป็นไรครับผม ใจเย็นๆครับผม อ่า เดี๋ยวเรากลับมาเล่นห้องแรกดีกว่า อัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปที่ห้องแรกครับ
Welcome to Baccarat.
เดิมๆ แท็บเข้ามาเข้าที่สูตรห้องแรกครับ อัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ ของชอบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลง player นะ อ้าว หมดไปละไม่เป็นไร
Start betting and win big.
ครับ รอตาหน้า อ่ะ ตานี้มาละ ให้ลง player อ่ะ player ลงไป อ่ะ จะยังไง กด subscribe เอ้ยไม่ใช่ submit
In ten seconds, the big win will be yours.
submit submit นี่เหมือนกระชับมิตรหรือเปล่า คนละอย่างกันนะ มา มา มา
No more bets.
มา มา เอาละเว้ย ชึบ อ่ะ เปิดมา สาม เปิดมา เอา จะเข้าหรือ หรือไม่ เอา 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 เอา
Banker has two. Player has six.
ดอกนี้จังๆครับ
Player wins.
สองสอง สองสองนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองดูอีกตาหน้าอีกที อ่ะ ยังไม่ต้องวางเงินเดิมพันนะ โอเคครับ
Start betting and win money.
A few moments later.
Banker has five. Player has three.
โอเคครับผม
Banker wins.
ตานี้เราไม่ได้ลงไปนะครับ สูตร บอกว่าไม่ต้องลงเงินเดิมพันนะ เดี๋ยว เรามาดู
Start betting and win big.
ตานี้นะฮะ สูตรจะว่ายังไง ยังไม่ต้องวางเงินนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกห้องใหม่แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลือกห้องหกแล้วนะฮะ โต๊ะที่หกแล้วนะฮะ อัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Wow!
อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ บอกครับ ให้ลง player นะครับ เอากลับไปกดที่ห้องหกนะ ฮะ
Welcome to Baccarat.
สูตรบอกว่าให้ลง player นะครับ ลงไปเหมือนเดิมนะ ครับ
Start betting and win big.
เจ้าพ่อ ห้าสิบ ล้านลงไป ลงของฝั่ง player นะ โอเค นับเวลาถอยหลัง ฮะ
In ten seconds, luck is by your side.
ลุ้นกัน
No more bets.
ใจเย็นนะครับทุกคน บาคาร่านี้ ต้องเล่นแบบใจเย็น ต้องเล่นอย่างมีสติ มาเข้ามาแล้วเข้า player มาแล้ว อ้าโดนดอกนี่โดน
Banker has zero. Player has eight.
โดนเข้าไปตอนนี้ โอ้โห
Player wins.
เราได้มาสามนะครับ เราเสียไปสองนะครับ โอเคครับก็ตามสูตรนั้น ลองครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองอีกตาหนึ่ง
Start betting and win big.
ขอเพิ่มอีกตาหนึ่ง มา ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ตานี้ยัง ไม่ต้องวางเงินนะ ครับ
In ten seconds, luck is by your side.
ก็เดี๋ยวผมจะข้ามไปเร็วๆ
Two hours later.
โอเคมาแล้วครับทีนี้ ให้ลง banker นะครับ ลง ไป
In ten seconds, luck is by your side.
อ่ะตาสุดท้ายผมลงไปร้อยหนึ่งแล้วกัน กด submit ไป ตามสูตรครับ ดูที่จะเข้าสูตรไหม
No more bets.
จาก player หรือว่า banker นะครับ เมื่อกี้ในสูตรบอกให้ลง banker นะครับ ผมลงไปตานี้เป็นตาสุดท้ายนะ โอเคครับมาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ยเข้า banker เต็มๆครับผม
Banker has eight. Player has two.
โอเค ครับ ผมเป็นที่สรุปแล้วนะครับ ผมเล่นไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม แล้วผมแถมไปช่วงท้ายหนึ่ง หนึ่งครั้งนะ เป็นที่สรุปกันได้ว่าแบบสูตรก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับนะครับกับเว็บนี้นะครับ เอ็ม บี ทู เบ็ท ดอท คอม นะครับผม ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นถ้าสมัครเข้าไปก็ใช้สูตรบาคาร่าได้ฟรีในเว็บเลยนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ลาก่อนท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่ See you.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.